นึกภาพดูสิวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับตำนานที่หลายคนมองว่าเป็นไอดอลในโลกการเงินกำลังลดสัดส่วนการถือครองหุ้นของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Apple อีกครั้ง นี้ไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับคนที่ขึ้นชื่อเรื่องการถือหุ้นระยะยาวมานาน แต่มาดูกันว่าเรื่องนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง และทำไมถึงสร้างความตกตะลึงให้กับนักลงทุนทั่วโลก คุณพร้อมที่จะค้นหาคำตอบหรือยัง ตามรายงานล่าสุดจากสำนักข่าว eFinance ไทย เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เวลา 14:31 น.วอร์เรน บัฟเฟตต์ผู้เป็นประธานบริษัท Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นนักลงทุนที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดนักลงทุนในประวัติศาสตร์ อาจมีการปรับลดสัดส่วนการครอบครองหุ้นของ Apple ลงอีกในช่วงไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมาจากข้อมูลในรายงานไตรมาสล่าสุดของ Berkshire ที่เปิดเผยว่ามูลค่าการลงทุนต้นทุนในหมวดสินค้าอุปโภคบริโภคได้ลดลงประมาณ 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ซึ่งส่วนใหญ่ของพอร์ตหุ้นในกลุ่มนี้เป็นหุ้นของ Apple ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าการลดลงนี้มาจากการขายหุ้น Apple เพิ่มเติมหรือไม่ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาเรื่องการลงทุนรายงานไตรมาสนี้คือเอกสารทางการเงิน ที่บริษัทต่างๆ ต้องส่งให้หน่วยงานกำกับเพื่อให้เห็นภาพรวมของสินทรัพย์ และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ คล้ายกับการเปิดดูสมุดบัญชีครัวเรือน ที่ช่วยให้เข้าใจว่าเงินไปไหนมาไหน เช่น ในกรณีนี้มันบอกเราได้ว่า Berkshire กำลังปรับพอร์ตของตัวเองอย่างไรเพื่อรักษาสมดุลและความยืดหยุ่นทางการเงิน ราคาหุ้นของ Apple ในช่วงไตรมาสที่ 3 ได้ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งเกือบ 24% ซึ่งเป็นโอกาสทองสำหรับบัฟเฟตต์ในการขายหุ้นเพื่อทำกำไรโดยเขาเริ่มลดสัดส่วนการถือครองหุ้นตัวนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ปี 2024 ลดลงจนเหลือเพียง1 ใน 3 ของจำนวนทั้งหมดเท่านั้น ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้สร้างความตกใจในหมู่นักลงทุนไม่น้อยเพราะบัฟเฟตต์ขึ้นชื่อเรื่องการถือหุ้นแบบยาวนานเช่นเดียวกับที่เขาถือหุ้น Coca-Cola หรือ American Express มาหลายสิบปี เพื่อให้มูลค่าเติบโตตามกาลเวลาแต่ในกรณี Apple ดูเหมือนเขาจะปรับแผนเพื่อหลีกเลี่ยงความ เสี่ยง ก่อนหน้านี้ในไตรมาสที่ 2 Berkshire ได้ขายหุ้น Apple บางส่วนออกไปด้วยณสิ้นเดือนมิถุนายน บริษัทยังคงถือหุ้น Apple อยู่ประมาณ 280 ล้านหุ้น ซึ่งมีมูลค่ากว่า 57,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ Berkshire ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในพอร์ตการลงทุนของบริษัทโดยทั่วไปแล้วนักลงทุนมักคาดหวังข้อมูลที่ละเอียดชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับสัดส่วนหุ้น Apple ที่ Berkshire ถืออยู่เมื่อบริษัทส่งรายงานแบบฟอร์ม 13F ให้กับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์แห่งสหรัฐอเมริกา SEC ภายในเดือนนี้ ซึ่งฟอร์มนี้จะระบุรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงการถือหุ้นแต่ละตัวจนถึงวันที่ 30 กันยายน เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าอาจมีการขายเพิ่มหรือไม่ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจสร้างความเห็นต่างมากขึ้น บัฟเฟตต์เคยอธิบายก่อนหน้านี้ว่าการขายหุ้น Apple บางส่วนนั้นมีเหตุผลหลักมาจากด้านภาษีเช่น การใช้โอกาสในการขายเพื่อลดภาระภาษีจากการขายสินทรัพย์แต่หลายฝ่ายมองว่าปริมาณการขายที่มากขนาดนี้บ่งชี้ถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับมูลค่าหุ้น Apple ที่อาจสูงเกินจริง หรือบวมน้ำเกินความเป็นจริงในขณะที่นักวิเคราะห์บางกลุ่มเชื่อว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การบริหารพอร์ตเพื่อรักษาสมดุล เพราะหุ้น Apple เคยมีน้ำหนักหนักมากจนครอบครองเกือบครึ่งหนึ่งของมูลค่าการลงทุนทั้งหมดของ Berkshire ซึ่งอาจทำให้พอร์ตเสี่ยงต่อปัจจัยภายนอกมากเกินไปและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป การบริหารความเสี่ยงในพอร์ตขนาดใหญ่แบบนี้ไม่ใช่แค่การไล่หาผลกำไรแต่ยังรวมถึงการป้องกันความสูญเสียในตลาดที่ผันผวน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึงพอร์ตการลงทุนของ Berkshire เหมือนกับสวน หลังบ้านของคุณถ้าคุณปลูกต้นไม้แอปเปิลแค่ต้นเดียวแต่ต้นนั้นใหญ่ จนบดบังต้นอื่นๆ ถ้าฝนตกหนักหรือลมแรงต้นเดียวอาจล้มได้ทั้งสวน ดังนั้นการลดปริมาณแอปเปิลจึงเหมือนการปลูกต้นไม้หลากหลายชนิด เพื่อกระจายความเสี่ยง ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานในโลกการเงินที่เรียกว่า diversification ทั้งนี้ในช่วง 12 ไตรมาสที่ผ่านมา Berkshire ได้เป็นผู้ขายสุทธิหุ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในไตรมาสที่ 3 เพียงไตรมาสเดียว ก็เพิ่มเงินสดในมือมากกว่า 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเงินสดนี้เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการลงทุนในโอกาสใหม่ หรือป้องกันวิกฤต โดยดัชนีที่ใช้วัดมูลค่าตลาดหุ้น ซึ่งบัฟเฟตต์ชอบอ้างถึง ที่เปรียบเทียบมูลค่ารวมของหุ้นในสหรัฐกับผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ GNP ได้พุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุด ในประวัติศาสตร์จนบัฟเฟตต์เองเคยเตือนว่าระดับนี้เสี่ยงราวกับการเล่นกับไฟ เพราะตลาดหุ้นอาจบวมเกินจริง และพร้อมจะพุ่งลงได้ตลอดเวลา และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่างอย่างรุนแรง บางคนอาจเห็นว่าบัฟเฟตต์กำลังฉลาดในการขายทิ้งก่อนที่ฟองสบู่จะแตก ในขณะที่อีกกลุ่มอาจมองว่าเขากำลังพลาดโอกาส เพราะ Apple ยังคงแข็งแกร่ง และเติบโตอย่างต่อเนื่องคุณเห็นด้วยหรือไม่ การขายหุ้น Apple ของบัฟเฟตต์เป็นสัญญาณเตือนภัย ให้ตลาดหรือแค่การปรับพอร์ตตามปกติ บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และมาคุยกันว่าการตัดสินใจแบบนี้จะส่งผลต่อนักลงทุนหน้าใหม่ ในยุคดิจิทัลนี้อย่างไร ที่มา Bloomberg https://www.cnbc.com/2025/11/03/warren-buffett-may-have-again-cut-berkshire-stake-in-apple-in-q3.html?bridge=WMJQG2NQB57GGU_TQ